มือนกับเราเกิดมาแล้วเราก็ ทำงานวงการนี้ประมาณ30กว่าปีแล้วว่าแล้วพออีก part หนึ่งซึ่งเป็นแบบมันเป็น part การเมืองละกัน part การเมืองอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบว่าเหมือนกับเราก็ต้องนับศูนย์เราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมมากกว่าค่ะจริงจังอยู่แล้วคือทำอะไรคือทำจริงอย่างละครเราก็ทำจริงละครเป็นชีวิตของเราแต่ว่างานการเมืองมันเป็นงานที่เราสนใจมันเป็นงานที่เราชอบคือชอบทั้งสองแบบอะค่ะเวลาทำอะไรจะเป็นคนสามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้ไม่ใช่แบบว่าสมมติว่าเราทำอย่างเดียวแล้วคืออีกอย่างหนึ่งเสียอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นคน manage ตัวเองได้คือเหมือนตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเวลาเรียนเราก็ทำงานกับเรียนไปด้วยควบคู่กันไปเราก็จะต้องทำให้มันดีทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างพอตอนนั้นเราไปทำตรงด้านนั้นหลายคนก็เลยเอาสิ่งที่เราเล่นละครไป เอามาเทียบตลอดเวลาตรงนี้เราซีเรียสไหมหรือว่ายัง
อ๋อไม่ซีเรียสอะค่ะหมายความว่าการที่เราอยู่อาชีพของเรามันคือนักแสดงใช่ไหมแต่ว่าอีกอันนึงมันเป็นอีก part หนึ่งมากกว่าการเปรียบเทียบมันเป็นเรื่องปกติ ของทุกคนที่สามารถ แสดงความคิดเห็นได้ มากกว่าค่ะไม่ได้ซีเรียสอะไร
จริงแบบ
ไม่เหนื่อยอะเพราะว่าก็ไปทะเลอะ <laughs> เธอฉันถ่ายชีวิตคืออยู่ทะเลไม่ได้อยู่ใน
เออ
ร้านอาหารหรือว่าห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปว่ายน้ำก็ใส่ชุดว่ายน้ำเป็นเรื่องปกติไม่ได้ซีเรียสคือดราม่าเอาว่านะมันทุกวงการก็ดราม่ากันหมดอะตอนเนี้ยทุกคนดราม่าทุกอย่างใช่ไม่ใช่ว่าจะเป็น ละคร นักแสดงหรือว่าแบบอินฟูหรือชาวบ้านอะไรทุกอย่างตอนนี้โลกของเราอยู่ในโลกของดราม่าหมด ค่ะก็รับอยู่เรื่อยๆค่ะ <laughs> ค่ะก็สนุกค่ะแล้วก็ มันเป็นชีวิตของเราอยู่แล้วอะค่ะ คือเหมือนกับว่าเราเกิดมาในวงการนี้ก็เริ่มมาจากละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มาร่วมงานกับแบบ พี่ๆนักแสดงแล้วก็น้องๆเด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่มันสนุก แล้วก็ชอบเล่นบทบาทที่มันไม่เหมือนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เพราะอย่างก่อนหน้านี้เราไปทำหลาย part คนก็เลยงงว่าเราไม่รับละครไม่รับงานแสดงไม่รับบันเทิงแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
หรือเราจะ
อ๋อไม่จริงๆแล้วอะรับคู่กันอยู่ค่ะหมายความว่าครั้งก่อนน่ะก็ยังถ่ายละครอยู่แล้วก็ on air ไปด้วยเหมือนเรื่องก่อนหน้าเนี้ยค่ะก็พอจบปุ๊บแล้วก็มีพิธีกรมี part อื่นที่เราทำแล้วก็เนี่ยก็มีละคร
เราแบ่งยังไงบ้างครับพี่แบบในแต่ละ
ตอนนี้
แบ่ง part ความชัดเจนไงเพราะว่างานมันค่อนข้างโดด
หมวดที่เราทำ ใช่
มันถึงแตกต่างกันนะครับ
ก็แบ่งยังไงอะเหมือนกับว่าละครก็จะเป็นอะไรที่มันคุ้นเคยอยู่แล้วอะนะคะก็เหมือนกับเราเกิดมาแล้วเราก็ ทำงานวงการนี้ประมาณ30กว่าปีแล้วว่าแล้วพอ อีก part หนึ่งซึ่งเป็นแบบมันเป็น part การเมืองละกัน part การเมืองอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบว่าเหมือนกับเราก็ต้องนับศูนย์เราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมมากกว่าค่ะแบ่งยังไงก็คือต้องอาจจะแบ่งสมองนิดนึงว่า มันคนละแบบเลยใช่
ถ้าถามนะวันนี้เราจริงจังด้านไหนในวันเนี้ย ละครมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเราจะไปจริงจังในอีกด้านหนึ่งเลยไหมอย่างเป็นทางการหรือว่า
พูดถึงความจริงจังอ่ะจริงเป็นคนจริงจังอยู่แล้วคือทำอะไรคือทำจริงอย่างละครเราก็ทำจริงละครเป็นชีวิตของเราแต่ว่างานการเมืองมันเป็นงานที่เราสนใจมันเป็นงานที่เราชอบคือชอบทั้งสองแบบอะค่ะเวลาทำอะไรจะเป็นคนสามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้ไม่ใช่แบบว่าสมมติว่าเราทำอย่างเดียวแล้วคืออีกอย่างหนึ่งเสียอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นคน manage ตัวเองได้คือเหมือนตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเวลาเรียนเราก็ทำงานกับเรียนไปด้วยควบคู่กันไปเราก็จะต้องทำให้มันดีทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าจริงจังคงจริงจังทุกเรื่อง
อย่างว่าตอนนั้นเราไปทำตรงด้านนั้นหลายคนก็เลยเอาสิ่งที่เราเล่นละครไป เอามาเทียบตลอดเวลาตรงนี้เราซีเรียสไหมหรือว่า
อ๋อไม่ซีเรียสอะค่ะหมายความว่าการที่เราอยู่อาชีพของเรามันคือนักแสดงใช่ไหมแต่ว่าอีกอันนึงมันเป็นอีก part หนึ่งมากกว่าการเปรียบเทียบมันเป็นเรื่องปกติ ของทุกคนที่สามารถ แสดงความคิดเห็นได้ มากกว่าค่ะไม่ได้ซีเรียสอะไร
จริงๆพี่อ๋อมเหนื่อยใจไหมกับการที่ ชุดว่ายน้ำเราจะมาทุกดราม่าที่เราเป็นพอดราม่าปุ๊บชุดว่ายน้ำก็จะมาเลยมาแบบขุดแบบ
ไม่เหนื่อยอ่ะเพราะว่าก็ไปทะเลอ่ะ <laughs> เธอฉันถ่ายชีวิตคืออยู่ทะเลไม่ได้อยู่ใน
เออ
ร้านอาหารหรือว่าห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปว่ายน้ำก็ใส่ชุดว่ายน้ำเป็นเรื่องปกติไม่ได้ซีเรียส
ถูกที่ถูกที่ถูกทาง
ใช่ค่ะก็คือรู้จักกาลเทศะใช่แต่จะเอามาเปรียบเทียบอันนี้ก็ เราก็ต้องแล้วแต่คนเขาก็ไปพูดอ่ะ แต่ว่าถามว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบผิดอ่ะ เหมือนกับไปทะเลแล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำไปสระว่ายน้ำว่ายน้ำก็ใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
เวลามีดราม่าการเมืองมันหนักไหมสำหรับเราหนักกว่าบันเทิงไหมอะ
ดราม่ามันก็คือดราม่าเอาว่านะมันทุกวงการก็ดราม่ากันหมดอะตอนเนี้ยทุกคนดราม่าทุกอย่าง
อืม
ใช่ไม่ใช่ว่าจะเป็น ละคร นักแสดงหรือว่าแบบอินฟูหรือชาวบ้านอะไรทุกอย่างตอนนี้โลกของเราอยู่ในโลกของดราม่าหมด
มันมีผลกระทบต่ออาชีพการเป็นนักแสดงของเราไหมคะ
อ๋อไม่มีอะค่ะไม่ได้กระทบอะไรมากกว่าค่ะใช่ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนดราม่าแต่ว่าเราถ้าเกิดเราทำอะไรที่มันไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยอ๋อมก็ว่าไม่น่าไม่กระทบอะค่ะใช่
มันมีผลต่อบทที่เราเลือกไหมครับ
ไม่กระทบเลยค่ะสำหรับพี่อ๋อมไม่กระทบเลยเพราะว่าตอนนี้ก็มีละคร2เรื่องนะคะก็จะมีเรื่องเนี่ยตามหารักที่เธอลืมแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องกระบือสื่อรักใช่ของช่องวันเนี่ยค่ะถามว่ากระทบไหมไม่กระทบกับเราใช่
แต่บทก็คือร้ายได้เหมือนเดิมไม่ต้อง
ก็ไลน์ไหมล่ะ
ไม่ต้องเบรกใช่ไหมไม่ซีเรียสความร้าย
ไม่เบรกไม่เบรกมันคือบทบาทมากกว่ามันคืองานละครนะคะละครเราก็เล่นตามบทบาทซึ่งจริงๆร้ายกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ไม่แล้วเวลาเจออะไรอย่างเงี้ยเราเก็บเราแคปเราเตรียมตัวไหม
ถ้ามันล้ำเส้นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
ใช่ใช่
มีผู้เข้ารอบหลายคนไหมครับที่ผ่านมา
ใช่ เยอะ
เอ อแล้วจบท้ายด้วยการ
ฉ่ำเลย หาจะไปเรียกอากระเช้าเหรอก็ไม่ค่อยชอบนะชอบเป็นเงินมากกว่า
กระเช้า เก็บได้เยอะยังแม่กับ มิสอนอหลายๆคน
คอมเมนต์ต่าง
ก็มีเยอะค่ะแต่ถามว่าเราบางทีเราก็ปล่อยผ่านเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นการแสดงความคิดเห็นของแต่ละคนบางคนเราก็ เหมือนกับว่าเขาพูดอะไรมาเรารับฟังแค่นั้นอะไรที่ปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านแต่อันไหนที่มันเกินไปดีกว่าเกิน limit
Bar limit ของเราอยู่ตรงไหน
bar limit ถ้ามาวุ่นวายกับครอบครัวหรือว่าลูกเราหรือในคนในครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยมันเกินไป
แต่ไม่ได้ห้าม
แต่กับเราไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
ๆจริงๆมันมีน้อยไหมเวลาเจอแบบ คอมเมนต์ด้านลบที่มาเป็นร้อยทีเดียวอย่างเงี้ย
คนรักมันก็มีคนเกลียดคนเกลียดมันก็มีคนรักเนาะมันก็เป็นคนปกติอะนะคะใช่ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนหรือเราอาจจะสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นนักแสดงคนทั่วไปมันก็มีทั้งคนรักคนชอบแต่อันนี้เรามาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องทำใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วแหละว่ามันก็จะมีคนไม่ชอบนะคนชอบนะถามว่าคนชอบเยอะกว่าคนเกลียดไหมอันนี้ไม่รู้แต่ถามว่า <laughs> เราไม่รู้ไงเธอไม่รู้ว่าใครจะรักเรามากแค่ไหนหรือใครจะเกลียดเรามากแค่ไหนแต่เรารู้แค่ว่าเราอยู่ตรงนี้เรา happy หรือเปล่า happy ก็พอค่ะ
แต่ที่ผ่านมาดราม่าเอาแม่ลงไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
แม่ก็สู้เหมือนเป็นโฆษกสาวท่านหนึ่งเลยสู้ทุกดราม่าได้
ใช่ค่ะ
มันมีวิธียังไงที่แบบว่า
มีภูมิคุ้มกันค่ะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
<laughs> อยู่มานานค่ะแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนตอนเราเด็กๆเราเข้าวงการใหม่ๆแล้วเรามีดราม่าอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบว่า
เออ
sensitive ร้องไห้ไปแต่ว่าพอเราอยู่นานๆเราก็คิดว่าคนรักก็ต้องมีคนเกลียดคนเกลียดก็ต้องมีคนรักเป็นเรื่องปกติแล้วเราก็คิดว่าทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้แต่เขาไม่ได้มารู้จักตัวตนของเรา หมายความว่าสมมุติว่าเราไปเจอใครก็แล้วแต่แล้วเขาไม่ชอบที่หน้าเราเลยอ่ะเราก็จะไปห้ามเขาก็ไม่ได้เขายังไม่ได้มารู้จักเราเลย
พี่อ๋อมบอกว่าสองอาชีพนี้มันไปด้วยกันได้ใช่ไหมคะ
มี
ไปด้วยกันได้ไหมก็คิดว่าไปด้วยกันได้อยู่แล้วอะค่ะใช
เราอ่ยากด่ากลับไหมครับอันนี้ถามแบบชาวบ้านเลย
ฮะ
เวลาเขาด่าเรา
ไม่
ในมุม
กลับมาเราอยากจะแบบ เหมือนในละครสวมวิญญาณอะสวมวิญญาณเป็นนางร้ายแล้วปากแดง
อ่าถ้าเป็นตัวละคร
เอาจริงๆนะเป็นคนที่แบบว่าเวลาโกรธแล้วว่าจะเงียบ
เก็บ
ไม่เชื่อใช่ไหมคะ <laughs>
ทุกคนเงียบเหรอก็เงียบเงียบอยู่
ไม่เท่าไหร่
นี่ไงกำลังเงียบ
เป็นคนโกรธแล้วเงียบอะเป็นคนโกรธแล้วไม่ด่าด่าไม่เป็นยกเว้นเวลาเล่นละครแล้วอ่านบทอะด่าได้เป็นคน
เคย เอานางร้ายในเรื่องมาอยากแบบว่าด่าคอมเมนต์นี้แบบ
ฮะ เอาด่าไม่ออก
อ่ะ
คิดไม่ออกต้องมีสคริปต์
อ่า
ต้องมีสคริปต์สมมุติว่าอะไรในละครที่ด่าประมาณ4หน้า
อ่าจ้ะ
เล่นได้เลยแต่พอชีวิตจริงสมมุติว่าใครมาด่าเราเราอยากด่ากลับแล้ว
อ่า
ด่าไม่ออก สมมุติโกรธกับสามีอย่างเงี้ยเราอยากด่าเขาแต่เราก็ด่าเขาไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยเงียบเป็นคนเงียบ
แล้ววิธีจัดการตรงนั้นยังไงตอบโต้กลับยังไงถ้าเราเงียบ
ก็ปล่อยผ่านเป็นคนคิดบวกค่ะ
พร้อมบวกหรือคิดบวก
พร้อมบวกอะ
ไม่ฟังไม่ค่อยได้ยินพี่ออก
มันบวกบวกเหมือนกันนะพี่
พร้อมบวกด้วยแต่ว่าเป็นคนที่เป็นคนไม่ชอบเอาอะไรเก็บมาคิดอ่ะเป็นคนสนุกสนานเป็นคน happy กับชีวิต ชอบชีวิตมีความสุข ไม่ชอบอะไรเครียดๆไม่ค่อยชอบด่าใครแต่ถ้าเกิดด่ามาก็เก็บหลักฐาน
ไม่ได้ด่ากลับเนาะเก็บหลักฐาน
ไม่ได้ด่ากับแต่เก็บหลักฐาน
เก็บหลักฐานติดหลักฐานฉ่ำ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ